นี่เป็นท่อนพันธุ์หญ้าหวานที่หมักไว้แล้วประมาณ สองวันนะครับ ก็จะมี ราก แล้วก็ยอด แตกหน่อขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ก็ส่งท่อนละหนึ่งบาท
เจ้า
ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนแพ็คนะครับ ขั้นตอนแพ็คลงถุงลงกล่อง
มันครบแล้วเจ้ามาเช็คอันนี้แกะนี่ซอยข่อยเด้อเพื่อสิได้ไปหาน้ำให้งัวเด้
นะครับ นี่นะครับ สวยๆครับ ใครที่ สนใจนะครับ inbox มาได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด เก้า แปด สาม สาม นะครับ ครูสมาน นี่ก็ ถ้าสั่งมาล็อตนี้ก็จะได้แบบนี้ครับ แต่ถ้าหลังจากนี้ก็จะเป็นท่อนพันธุ์ที่ ที่สด <laughs> ที่ตัดใหม่นะครับ อันนี้ก็คือสวนหญ้าหวานของผมเองนะครับ รดน้ำทุกสองวัน ถ้าเป็น ตัวตัดใหม่ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้คือท่อนพันธุ์ที่ตัดใหม่ก็จะมีรากออกมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เอ่อ มันก็ยังไม่ ไม่ได้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะแตกตาออกมานะครับ ตรงนี้ออกมานิดนึงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีรากขึ้นมาทั้งหมด แต่ว่า ถ้าเราเอาใส่กระสอบแล้วก็พรมน้ำไว้นะครับ ก็จะ ตามก็จะออกครับ อันนี้ก็ก็งอกนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะไม่เอาส่งลูกค้านะครับ ถ้าเป็น ท่อนแบบนี้ผมจะเก็บไว้นะครับ ผมจะส่ง ขั้นต่ำก็คืออย่างน้อยที่ไม่ส่งก็จะประมาณท่อนนี้ แต่ถ้า เอาใส่กระสอบแล้วก็พรมน้ำไว้ ก็จะ รากงอกประมาณนี้ทุกท่อนนะ ผมจะพยายามเน้นที่คุณภาพนะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวที่กักไว้นะครับ กักไว้เดี๋ยวดูก่อน สองสามวัน อยู่ไหนไม่ใช่ตัวนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ อันนี้ก็หมักไว้ ถ้าหมักไว้นี่คือ เอ่อต่อให้เป็น ปลายยอดนะครับ เป็นส่วนยอดก็ขึ้นเหมือนเดิมเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นส่วนยอดนะครับ ก็จะมีรากออกมานะครับ แล้วก็ แตกหน่อนะครับ ก็คือใส่น้ำแล้วก็พรมเอาผ้า เอาผ้าเปียกๆนะครับคลุมไว้นะครับ ใส่ในกระสอบ ก็ประมาณนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ผมก็จะพยายามตัด ท่อนพันธุ์หญ้าหวานแล้วก็ เก็บไว้นะครับ ผมก็จะแทรก รูปขั้นตอนการปลูกนะครับส่วนขั้นตอนการปลูก ให้ปลูกลึกประมาณสองข้อนิ้วเนี่ย อันนี้ หนึ่งข้อสองข้อเนี่ย ลึกประมาณสองข้อนิ้วนะครับ หรือประมาณครึ่งหนึ่งของท่อนก็ได้นะครับ เฉียงสี่สิบห้าองศา นะครับ แล้วก็หญ้าหวานเนี่ยเป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ เป็นหญ้าที่เติบโตได้ดีเติบโตเร็วนะครับ มันอาจจะไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าแต่กอดีนะครับ ได้ปริมาณที่เยอะเหมือนกันนะครับ หญ้าเนเปียทางสวนเราก็มีขายนะครับ หญ้าเนเปีย หญ้านรกจักรพรรดิ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ